ยิงเอาง่ายๆยิงชู้ทิ้งเนี่ยนะฮะหรือว่าแทงชู้จนถึงแก่ความตายมีความผิดไหมนะครับทำร้ายชู้เนี่ยนะครับฆ่าชู้ทิ้งเนี่ยมีความผิดหรือไม่หรืออย่างไรนะครับ
รู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอ สวัสดีครับ ผมทนายโอ องอาจ พรหมอด กับทุกคำถามของท่านมีคำตอบ เพื่อประชาชนและโอกาสที่เท่าเทียม กับปัญหาทางกฎหมายที่ท่านต้องการจะสอบถาม ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของทางรายการของทนายโอต่อไป เชิญพบและติดตามได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับพบกับผมรู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอนะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับกับ คำถามของเพื่อนๆที่สอบถามกันเข้ามาทนายโอก็คิดว่าคำถามนี้น่าสนใจนะครับก็เลยนำมาเป็น ตัวอย่างนะเป็นบรรทัดฐานนะครับที่ให้ทุกท่านได้รับทราบได้รับรู้นะครับ เกี่ยวกับปัญหาของผัวผัวเมียเมียนะคู่ผัวตัวเมียนะครับ ที่อยากจะให้เราฟังกันไว้นะครับหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นและมันเกิดขึ้นแล้วมีผลอย่างนี้จริงๆนะครับ ก็มีคำถามของเพื่อนๆนะที่ถามเข้ามานะครับว่า ในกรณีที่เรามีแฟนแล้วแฟนของเราเนี่ยนะครับไปเล่นชู้ นะครับเราสามารถที่ทำร้ายชู้ได้ไหมมีความผิดหรือไม่นะครับ ยิงเอาง่ายๆยิงชู้ทิ้งเนี่ยนะฮะหรือว่าแทงชู้จนถึงแก่ความตายในวันนี้อาจจะ hardcore นิดหนึ่งนะครับ มีความผิดไหมนะครับทำร้ายชู้เนี่ยนะครับฆ่าชู้ทิ้งเนี่ยมีความผิดหรือไม่หรืออย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังรับชมคำตอบกันนะครับ ก็เป็นเหตุเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังรับชมคำตอบกันนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ ถ้าพูดถึงทางด้านของศีลธรรมนะครับทางด้านของ ความดีงามนะประเทศไทยเราเป็นประเทศเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธนะครับในเรื่องเหล่านี้ก็ผิดนะครับผิดศีลผิดศีลธรรมนะผิดศีลนะครับเป็นบาปนะครับการทำร้ายผู้อื่นนะฮะหรือโดยเฉพาะการ ทำร้ายจนถึงแก่ความตายเนี่ยนะครับแต่ในวันนี้นะครับทนายโอซึ่งเป็นนักกฎหมายนะครับเป็นทนายความเนาะก็มีหน้าที่ที่จะมา พูดถึงตัวบทกฎหมายนะครับ ว่าตัวบทกฎหมายนั้นมีคำตอบอย่างไรในเรื่องนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่านะครับในเหตุการณ์ในสถานการณ์ตรงนั้นนะครับ ได้มี การที่ ภรรยาเราหรือว่าสามีเราเนี่ยนะครับคบชู้นะครับกระทำการคบชู้นี่นะครับกำลังปฏิบัติภารกิจนะครับ ที่เราเรียกว่าเพศสัมพันธ์นั่นเองหรือปฏิบัติภารกิจที่มันมันไม่เหมาะสมมันเป็นการเหยียดหยามศักดิ์ศรีของของเราหรือของของตัวเราเหลือเกินนะที่คู่ของเราไปทำอย่างนั้นนะครับกำลังปฏิบัติกิจทางเพศอยู่ว่างั้นเถอะนะฮะ แล้วเราเข้าไปในห้องนั้นเจอพอดีเห็นพอดีนะครับกำลังทำอะไรกันอยู่เลยทีเดียวนี่นะฮะ แล้วเราไม่สามารถควบคุมสติได้แล้วนะครับหรือว่าโมโหมากๆแล้วก็ยิงทิ้งเลยหรือแทงนะทั้งเมียทั้งชู้ตายในในขณะเดียวกันนี้นะครับ กฎหมายนะครับจะถือว่า ไม่มีความผิดนะครับนะหลายท่านอาจจะงงและสงสัยเป็นไปได้ยังไงนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หกสิบแปด ผู้ใดจำต้องกระทำการใดเพื่อป้องกันสิทธิของตนเองหรือของผู้อื่น ให้พ้นจากพยานอันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้าย อันละเมิดต่อกฎหมายและเป็นพยานอันตรายที่ใกล้จะถึง ถ้าได้กระทำไปพอสมควรแก่เหตุ การกระทำนั้นเป็นการป้องกันโดยชอบโดยกฎหมายนะครับ สามีหรือภรรยานะครับที่จะกระทำและใช้มาตรานี้ได้นะครับเป็นข้ออ้างได้เลยนะครับจะต้องเป็นสามีและภรรยาที่จดทะเบียนโดยชอบโดยกฎหมายเลยนะครับ เพราะว่าการจดทะเบียนแล้วเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสิทธิ์โดยกฎหมายแล้วนะครับ คู่ของเราสามีเราหรือภรรยาเราเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นของของเราเนี่ยนะครับคนอื่นจะมากอดมาจูบมาลูบมาคำนะหรือมามี เพศสัมพันธ์ด้วยไม่ได้นะครับนะถือว่าเป็นการหยามศักดิ์ศรีเป็นการทำร้ายนะเกียรติยศและศักดิ์ศรีของเราอย่างรุนแรงนะครับเป็นการกระทำที่เขาเรียกว่าเป็นการทำให้สิทธิ์ของเราเนี่ยนะครับโดนโดนละเมิดซึ่งสิทธิ์ของเราเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจึงกฎหมายจึงถือว่าเป็นการกระทำที่พอสมควรแก่เหตุ นะหรือว่าแต่ ทำร้ายร่างกายเลยครับแม้แต่ยิงในขณะที่นอนอยู่เนี่ยนะครับด้วยกันหรือกำลังทำอะไรกันเนี่ย จนถึงแก่ความตายเนี่ยนะครับ ก็มีหลายคดีต่อหลายคดีแล้วนะครับที่ศาลท่านเห็นว่าพอสมควรแก่เหตุนะครับ นะก็ ถือว่าไม่มีความผิดนะไม่มีความผิดเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับแต่เป็นกรณีที่เป็นสามีภรรยานะครับหรือเป็นคู่รักนะที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับแล้วไปเห็นเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยเช่นเดียวกันนี้นะครับแล้วไปทำอันตรายก็ถึงแก่ความตายนะครับ ก็จะมาใช้อีกมาตราหนึ่งนะครับ อ่าเป็นประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบสองนะครับ ผู้ใดบันดาลโทสะโดยถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมจึงกระทำความผิดต่อผู้ข่มเหงในขณะนั้นศาลจะลงโทษผู้นั้นน้อยกว่าที่ศาลกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้นะครับอันนี้จะใช้ลักษณะของบันดาลโทสะนะครับจะไม่เหมือนกันนะจะไม่เหมือนกันถ้าเป็นกรณีที่จดทะเบียนสมรสนะครับแล้วแฟนเราหรือภรรยาเรานะครับไปกระทำการที่มันผิดศีลธรรมประเพณีอย่างร้ายแรงและเราไปเห็นณขณะนั้นนะครับจะเข้าในเงื่อนไขของมาตรา หกสิบแปด นะประมวลกฎหมายอาญามาตรา หกสิบแปด ก็คือ ไม่มีความผิดนะถือว่ากระทำสมควรแก่เหตุนั่นเองนะครับมันจะยิงตายแทงตายหรืออะไรต่างๆแต่ทนายไม่ได้ยุให้ทำนะครับแต่วันนี้มีหน้าที่ต้องอธิบายตามข้อกฎหมายที่ทำไม หลายๆหลายๆคดีนะครับที่ ตัวจำเลยเองนี่นะครับไม่มีความผิดไม่ต้องรับโทษนะไม่ต้องเข้าคุกนะฮะด้วย ตัวกฎหมายเองก็เขียนมาว่าเป็นการทำร้ายจิตใจเป็นการทำละเมิดสิทธิ์ของเราอย่างรุนแรง นะครับ ก็เราพูดตามหลักความเป็นจริงนะครับใครก็ใครนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะถ้าคู่ของเราเห็นจะจะคาตาเลยกำลังทำอะไรที่อ่ารวมเพศกันอยู่นี่นะครับ แล้วเราก็ไปเห็นนี่นะครับ ก็คงน้อยคนนะครับที่จะทนได้นะครับนะก็ศาลท่านก็ทางกฎหมายเองนะฮะทางเขาก็ มองและก็เข้าใจในจุดนี้ด้วยในประเด็นนี้ด้วยนะครับ ก็มีเพื่อนๆนะฮะปรึกษาเข้ามาในคดีเหล่านี้นะครับเอ๊ะถ้า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับทนายก็อยากจะบอกว่า เรายังมีวิธีการนะครับนอกเหนือจากที่จะไปทำร้ายร่างกายเขาเพราะมันไม่ได้หมายถึงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ศาลท่านจะให้อย่างนี้มันก็ต้องมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนและแน่นอนเราจะเอ่ยอ้างขึ้นมาเองก็ไม่ได้นะครับว่าไปเห็นต้องมีคลิปมีโอ้อะไรหลายๆอย่างที่ พยานหลักฐานต้องชัดเจนจริงๆนะครับถึงสามารถที่จะเข้าในเงื่อนไขมาตราหกสิบแปดได้นะครับเพราะฉะนั้นทนายแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เกิดความสุ่มเสี่ยงเกินไปนี่นะครับถ้าหากเรามั่นใจว่าแฟนเราหรือคู่ของเราเนี่ยนะครับกระทำการเล่นชู้มีชู้เนี่ยนะ เอา อัดคลิปดีกว่าครับนะครับหากล้องวงจรปิดกล้องนักสืบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้มีทำขายขึ้นมาเป็นเหมือนกับ กล้องที่สามารถที่จะบันทึกภาพได้นะครับ เคยเห็นทนายเคยเห็นเป็นกล้องลักษณะของตุ๊กตาหรือแอบกล้องที่ซ่อนไว้ในห้องได้นะครับแล้วก็บันทึกไว้นะครับนำมาฟ้องดีกว่าครับ กฎหมายก็ให้สิทธิ์ในการที่จะฟ้องชู้เพื่อเรียกค่าเสียหายได้และก็ฟ้องภรรยาเพื่อที่จะขอหย่าแล้วก็เรียกค่าชดเชยค่าเสียหายได้เช่นเดียวกันนะครับนั่นก็น่าจะเอาวิธีการทางกฎหมายเนาะนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ก็เอาที่ ให้มันซอฟที่สุดแล้วกันนะครับก็เอามาอธิบายให้ฟังตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดนะครับ ซื่อสัตย์นะครับต่อคู่ของเราดีที่สุดนะครับแล้วก็อย่าไปยุ่งกับลูกกับเมียลูกกับผัวคนอื่นนั่นแหละครับดีที่สุดแล้วนะครับถูกต้องตามศีลธรรมอันดีงามที่สุดนะครับสง่างามกว่าและก็ ไม่เสี่ยงต่อการที่จะ ตายฟรีนะครับไม่เสี่ยงต่อการที่จะโดนทำร้าย ฟรีๆนะครับก็เอามาฝากทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอดีๆนะครับทนายเห็นว่าเป็น คดีที่ค่อนข้างจะเกิดขึ้นบ่อยนะครับเรื่องของครอบครัวเนี่ยนะครับก็หลายๆท่านก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ย หรือมันเกิดขึ้นแล้วแหละในครอบครัวตัวเองเนี่ยนะฮะ ถ้าไปทำผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับก็เอาเป็นว่าทนายแนะนำว่า ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามหลีกเลี่ยงระงับอารมณ์นะครับใช้ธรรมะเข้าข่มถ้าเขาไม่ใช่ของเราไม่ใช่คู่เรานะครับ ก็ ปล่อยเข้าไปดีกว่านะครับเนาะทำใจให้ได้คนดีๆหรือคู่จริงๆเราอาจจะรอของเราอยู่ก็ได้นะครับไม่ต้องไปทำร้ายหรือไปฆ่าคนอื่นเขาแบบนั้นนะครับก็เอามาฝากกับทุกท่านกันนะครับความรู้ทางกฎหมาย ในวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำเกี่ยวกับชู้นะครับ กดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้รับฟัง คลิปดีๆทางกฎหมายของทนายโอในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ